สบายดีพี่น้องเบิดสุขูสุคนลุงป้าเอาอา สมวยสิได้ไปหานั่นผักขี้เหล็กเด้อพี่น้องเอ้ยหาแนวอยู่แนวกินก่อนตลาดเขาบ่เปิดบ่มีแนวกินแนวหยัง กำลังสิไปลูกเอ้ย สบายดี
สบายดีลุงป้าอา
สบายดีเด้อป้าเอาอากำลังสิไปออกไปหาผักขี้เหล็กกับพ่อเซ็งอยู่พี่น้อง
มาเอายังแม่
มาเอาอ่อนใบสักยากันเขาเจ้าอ่อนไปป่าเขากะลัดอยู่แถวบ้านอันนี้เขากวดพี่น้อง อยู่ยากอะไรเนาะบ้านเมืองเนาะ บ้านเมืองก็อยู่ยากกะเท้พี่น้องเอ้ย พากันไปเก็บผักขี้เหล็กพี่น้องสามแม่ลูกเอาขี่รถจักรไปพี่น้องขี่มอเตอร์ไซค์ไป และจะไปหาเก็บแถวป่าแถวนั้นพุ่นแหละ
สบายดีตา
ลังออกไปพี่น้อง จักไปแดดแน่มื้อนี้ โอ้ยน้องแพงกี้เพิ่นตึกเบ็ดบ่ฮะ ไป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 ปลดใส่คุใส่แข้งพี่น้องเอ้ยสมวยมาเก็บอันนั้นผักขี้เหล็กมื้อนี้ก็ได้ เก็บผักขี้เหล็กกะ ยังบ่ได้กันเก็บดอกว่าสิเจ้าหน่อยสิเข้าไปเก็บมันยังอากาศร้อนยังแดดอยู่พี่น้อง ก็มาแว่อันนั้น หน้าเสี่ยวก่อนหน้าไม่เสี่ยว นี่ดิ หน้าเพิ่นเบิดแล้วอันนี้ฮะ ให้หน้าตะกร้ากับทางหลัง อันนี้กระบอนเพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพิ่น เออเจ้าเกี่ยวหญ้าไว้บ่นั่นตุย
แม่นเกี่ยวหญ้าไม่ง่วน
โอ้ คักนะเว้ยเนาะ น้องสาเพิ่นอันนี้กะ ปล่อยปลาจากทงปีนี่
พอล้ม ปลาเก้าท้องพอแล้ว
โอ้
ปลาเก่าปลาเก่าก็มี
ตกได้ลูกตกได้ ปลาเก่าปลาใหม่นะเว้ยเนาะ นี่อันนี้ก็เจ้าไหนก็ได้กินแล้วเนี่ย
เก่า
หน่อไม้นี่
เอาได้บ่แม่มวย
ได้
บางหยาเด้อ
เออนะ ยืนนั่นนี่แหละ น้องกาเนาะ น้ำบกแค่นี้นะเว้ยเนาะเลิกจะว่าเนี่ย
เลิกกันแล้ว เดินพ่อกับลูก
เออ มันแอบไปลูกมันตึกเบ็ด <laughs> หาก็ได้ปลานิลตัวหนึ่งออกเมื่อจากสิเลาะเก็บผักกันขี้เหล็กเลยเด้อเฮ้ย อืม
จะออมขี้เล็กบ่มื้อนี้
เออ
ออมเลย ฝากมาให้กิอาโกยตัวใหญ่แท้ๆ
<laughs> ได้เลย โอ้พอจะจุ่มลงนะหักน้อยอะไรปล่อยลงคืนเด้อ
ลูกมัน ลูกมันลูกมัน อืม อืมไปอีกตัวนึงเลย
<laughs> ใต้ต้นมันมาสั่น บัดเมื่ออย่าลืมเสือเด้อบางอ้ายเด้อพาดในหัวนี่เด้อเสือจะเด้องัวไปเห็นเด้อ
นัวกับมักอยู่น้ำข้น
อันนี้หันปลูกอันนั้นหน่อไม้หยัง
เลี้ยงน้อง
อืมเจ้าได้ก็ได้กินแล้ว
ได้กินซุ่มอยู่พุ่นกลางพุ่นสองกอ
ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่นอมันน่ะ ปงอยู่บ่เป็นอยู่บ่แล
ปงมันกะยาวบ่ได้กินซุ่ม บ่แม่นยาว
เออบ่จะปลูกจากปีแล้วความหมายว่านะ
โอ้หักกันได้ปีหนึง
อืม เมื่อละสิเวเก็บผักขี้เหล็กเมื่อเลย พอเซง
อ้าวสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องดีกว่ามา
พากันมาเก็บ ขี้เหล็กพี่น้องอยู่ป่าขี้เหล็กอันนี้ฮะ เบิ่งเบิ่งลูกไปเบิ่งไปเอาน้ำพ่อไป ยอดอ่อนๆมันเต็มอยู่ ป้าเฮ้ยมีแต่ยอดใหญ่ๆอ่อนๆนะเฮ้ยเนาะ เต็มอยู่ ป่าขี้เหล็กพี่น้องเอ้ยแถวนี้แม่นเบิดแล้วนี่ฮะ เป็นป่าขี้เหล็กเบิดแล้วแถวนี้ นั่นเลย คิดจะกินอะไรอ้อมขี้เหล็กพี่น้อง มามาสิจับให้มาก่อนสิจับ จะเป็นคนยื้อเอามาแพ็กกี้คือบ่ถือให้พ่อแล้ว เต็มอันเนี้ยยังมีแต่ยอดอ่อนๆป้าหลายเลยเด็ดก่อนเด็ดก่อนแม่ก็สิเด็ดคือกันได้มั้ย อันนี้เจ้ากระเด็ดในลูกยอดอ่อนๆในแม่จับกล้อง
เจ็ดเลย
สมมติเป็นมือกล้องอ่ะเฮ้ยบ่เป็นผักเต้าบ่เฮ้ยอันนี้เฮ้ย ผักยังอันนี้
แม่น
แว่นบ่คือผักเต้าผักเขากินนี่นะ ใบอ่อนๆแดง
ห้องมาไหนในรถ
ได้แบบนี้แม่แม่
ๆเออเออเออ
แม่แม่มวย
อือฮะ
ได้แบบนี้
เด็ดใบพอเด็ดใบอ่อนๆฮะ
ได้แบบไหน
เอามาก่อนสิถือเฮ้ย
ได้เป็นงาได้เป็นงาไอ้บอก
เด็ดเป็นยอดอ่อนๆนะนะ แม่นบ่ละพี่น้อง
เดี๋ยวยอดมันนี่โด
อันนี้ยอดอันนี้เออเออเด็ดเอาให้ดิ เมื่อละสิต้มสมมติสิต้มซองน้ำพี่น้อง เออลืมว่าสู่อันนั้นพี่น้องสู่ เอฟ ซี พังเด้อเมื่อคืนนี่หัน
ไหนมีถุงยางอยู่กดรถผมไปเอาในรถ
เออเอามามามา คอยถือก่อนก็ได้
คนนั้นกดรถบนนั้นรถไปเอาในรถ
เอาถุงยางมาลูกในเน็ตในก้นรถ เมื่อคืนนี่หัน แม่น้อยเพิ่นละโทรมาหาสมวยเนาะพี่น้องว่าถามหาถามโทรมาถามสมวยว่าเห็นพ่อวันบ่ว่าเห็นลุงวันอยู่บ่เพิ่นว่า ลุงวันเพิ่นนั่น ไปไปเพิ่นออกเฮือนไปแล้วพอดีอัน แบตเพิ่นเบิดบ่หรือว่าจังไดนี่แหละสมวยก็บ่เข้าใจเลยแม่น้อยละโทรหาพ่อวันบ่ติดเลยเพิ่นคิดว่าพ่อวันมาสวรรค์ว่าซั่นมาหั่นอัน เบาเล่หั่นเสี่ยวอัน หั่นเสี่ยวอันลุงวันนั่นแหละพี่น้อง แลเพิ่นละโทรหาสมวยถามสมวยเสร็จถามกับโทรหาทั้งเสร็จทั้งโทรพี่น้องเอ้ยแม่น้อยเมื่อคืนนี่เพิ่นเป็นห่วงผัวเพิ่นว่าบ่เห็นผัวว่าซั่น ผัวไปจักออกไปไสว่าบ่ได้บอกว่าจักสิไปทางใดสมวยก็เลยอัน โทรถามเบาแหล่ให้เมื่อคืนนี่โทรถามมัน เบาแหล่หั่นอันปิ่นงัวให้เสี่ยวเสี่ยวลุงวันนั่นแหละพี่น้องแม่น้อยค่ะบ่มีเพชรบ่มีเฟซของอันนั้น เบาแหล่และสมวยน่ะมีเพราะว่าโอ้โอ้มาเฮ้ยกล่องลงมาสมวยมีเพชรเบาแหล่และพอดีสมวยละโทรให้เมื่อคืนนี่แหละว่าเบาแหล่ละตอบมาว่าบ่เห็นเด้อบ่เห็นลุงวันเขามาสวรรค์ว่าสั่นห้านกับปิด โควิดเด้ซะ โควิดเขาไม่ได้เปิดห้านกินดื่มพี่น้องเอ้ยเขาปิดเบิดแต่ตลาดเขาเจ้าก็ยังบ่ได้เปิดเช้านี่เห็นอยู่เขาเจ้ามาขายประมาณสองสามห้านนี่แหละพี่น้องเขาให้ขายเพราะวันมีแนวกินเล็กๆน้อยๆนี่ได้เฮ้ยยอดนี่อ่อนๆนี่ได้นี่น้ำมือก่อนนี่เออลงมาใส่ถุงมาเออ แม่น้อยโทรหาสมวยขึ้นนี่ก็สองทุ่มเลยพี่น้องนี่ได้ได้ยอดนี่มานะมาสิเอาเนี่ยเออ ไว้งามอะไร อ่อนๆแต่ แม่น้อยโทรหาสมวยสองทุ่มเมื่อคืนนี่ฮะโทรมาหาพ่อวันสมวยก็โทรให้เพิ่นจะเพิ่นเป็นห่วงผัวเพิ่นเด้เมื่อคืนนี่ คือว่าเห็นเพิ่นไล่สด ไล่สดหาอันอัน ไล่สดอันนั้นหาผัวเพิ่นอยู่เมื่อคืนนี่ฮะสมวยกับบ่ฮู้ว่าเราไปใส่ฮะกะโทรหาเอื้อยมือมือมือวางมือเช้านี่ว่ามาแล้วลืมเว้าสู่ เอฟ ซี พัง ลุงวันเพิ่นมาแต่คืนนี่แล้วเพิ่นไปฮะ เรามาตั้งแต่ แม่น้อยว่าเรามาตั้งแต่อันนั้น อีสัง ไปกินอีหยังสมวยก็เลยว่า เป็นห่วงนะพนะพี่น้องก็เลยถามว่ามันเห็นละบ่เห็นพอวันละบ่ เพิ่นว่ามาแล้วมาแต่คืนนี้เพิ่นว่า แม่น้อยไปบอกว่าเพิ่นพอวันมาแต่คืนนี้เอามาใส่ถุงนี่ลูก
แม่มวยแม่นว่าแม่น
แม่นแม่นเอามาโลดลูก เอาใส่ถุงไว้เออเอามาต้มซองน้ำเย็นเอา
ทำไมแข็งๆเลยบ่แม่บ่
ใบแข็งๆใบแก่
ใบแก่เอาได้
คืนนี้สมวยก็เป็นห่วงอยู่คันเรื่อยโทรหาว่าบ่เห็นผัวว่าซั่น ก็โทรให้อยู่โทรหาถามเบาเล่โทรถาม เพิ่นว่าเห็นบ่าวันมาบ่ว่าปกติเข้าสวรรค์บ่ได้นะเราสิมาได้จังไดสมวยก็บอกแม่น้อยอยู่ว่า บ่ได้เราบ่เข้ามาสวรรค์ดอกก็ว่าเราเข้าบ่ได้แต่กลับก็คืนนี่เข้าบ่ได้แต่กลางเว้นนี่เฮามาแบบนี้เขายัง สมวยออกมานั่นเก็บผักขี้เหล็กแถวบ้านธาตุนี่เด้พี่น้องนี่ป่าขี้เหล็กแถวนี่หลายสมวยขี่รถจักรออกมาก็ยังเขายัง บ่อยากให้เข้าให้ออกบ้านไฟบ้านมันนี่สมวยหักคอเขาเพราะว่าหาเฮา อยู่ในเมืองบ่มีต้นขี้เหล็กมีแต่แถวเขตออกมาเขตนอกหน่อยนึง พี่น้องเอ้ย พุ่นต้นน่ะกะบักละลายนั่นพุ่น เต็มอายุอาญะอยู่พุ่นมีแต่ขี้เหล็กบ่แหละนะ ป้าขี้เหล็กล้วนๆ โทรหาเอื้อยแล้วมื้อเช้านี่โทรหาแม่น้อยแล้วแม่น้อยเป็นอะไรวะ มาละบ่ลุงวันมาแต่คืนนี้เพิ่นว่าลุงวันเพิ่นไปอันนั้น นั่งลิ้นน้ำอันนั้นผู้ใดน้ำเท่าเอกบอก เอกร้านเจ้านางหั่นแหละ นั่งกินปิ้งหมูบอกหรือว่าจังไดนี่แหละได้ยินสับแม่น้อยบอกจังสั้นพี่น้องเอ้ยก็เป็นห่วงนำกันเนาะ คืนนี่ก็ทั้งเสร็จทั้งโทรสมวยก็ได้เพิ่นโทรมาหาก็สองทุ่มเลยเมื่อคืนนี่ก็
ประมาณสามทุ่ม
เพิ่นบ่มีเพชรเบาเหล่สองทุ่มลูก เพิ่นบ่มีเพชรพอเสี่ยวเพิ่นพี่น้อง สมมติแล้วมี เฟซบุ๊ก เพราะว่าเคยเห็นหน้ากันแล้วก็แล้วขอมาเป็นเพื่อนเลยครับเล่าหานะพอดีบังเอิญด้วยก็ถามมามีเฟซบ่เฟซบ่เหล่บ่มีอยู่ว่ะ ป้าพอเซ็งลุยเข้าในแล้วเด้องูเด้อ ได้หลายเติบแล้วได้ซ้ำนี่กระบวนหน่อยนะนี่ฮะ พอพอเซ็งลุยเลยพี่น้องเข้าในผมจะเข้าไรพอเอ้ย
งูได้บ่
ป้าโทยอดมีแต่ยอดหมุกๆเนาะพอเซ็งเนาะ สะออนนี่มีแต่ยอดใหญ่ๆบางพี่น้องแป๊บแป๊บเดียวหนึ่งบางในเด็ดเอาแป๊บเดียวหนึ่งแล้วนี่เด้ ข้าวเดียวหนึ่งจะสิเครื่องทงย่างไงแล้วนี่ โอ้ยสามสีต้มสามสีแกงเนี่ย สามสีอ้อมสิว่าต้มสะดอกเมื่อละสิต้มซองน้ำยินเพราะว่าขี้เล็กย่ามเนี่ยอยากขม ต้มยะน้ำซองน้ำยินยินยินคักๆปั้นแล้วก็สิมาตำอ้อมใส่อะนะ ใส่กระดูกหมู นางเค็มในตู้เย็นคือเห็นมีโอ้ยล่มเลยเฮ้ย
ไอ้กี้นะไม่มาพอนี่
ไอ้กี้ออกมาไหม มี เอฟ ซี แชทหาสมวยอันนั้นคอมเมนต์หาสมวยอยู่ว่าสมวยว่าเรือเป็นเอาใดพอวันนะมาละบ่ว่าคือว่านั่น เพิ่นก็เป็นห่วง เอฟ ซี ก็ขอบมกขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ก็ มีคนถามเรื่องพอวันอยู่ว่าพอวันมาละบ่เพิ่นไปไสมาเพิ่นก็สมวยก็เลยอัน บ่ได้ตอบเม่นเพิ่นเพราะว่าสมวยอันนั้น โทรถามแม่น้อยแล้วเช้านี่ว่ามาแล้วมาแต่คืนนี้ว่าก็เลยว่าเออใครแน่ซะโทรเช้านี้คันว่าสิโทรกลางคืนก็บ่ได้โทรและยันว่าเห็นเพิ่นไล่สดเอื้อยไล่สดอยู่ก็เลยบ่ได้โทรหานะพี่น้อง ไปลูกไปไปไปได้หลายเลยเบิ่งเด็ดเอาแป๊บเดียวนึงพี่น้องเอ้ยเครื่องทงยางแล้ว สิเต็มแล้วบ่ได้ว่าแต่เครื่องเด็ดแป๊บเดียวนี่ ไปเอาเอาเอาล่มเลย พอเซ็งล่มเลยพี่น้องกระบะพัว <laughs> บุกออกมาแต่ป่า
โอ้ยนี่ไงมันนอนอยู่ใน
เออป้าเบิ่งหาลูกงามมาเลยป้าหมุกมาเลย
อยู่ในป่าถือปลายสถานที่นอนอยู่นั่น
ไปไป ไป เออ ไปพอแล้วพอ
เอาเด็ก มีโอกาสได้มาเก็บไป
เต็มถุงได
เต็มเต็ม
โอ้
เออ
ทงประหยัดลม
มันเหลือกิน
เออนี่นะ จำสิกินนะนี่ฮะ ได้หลายแต่แถนี้มีแต่ยอดอ่อนๆนี่ นี่ ยอดหมุกบ่หมุก ปะน้องปิ้นอยู่เพื่อนผู้เดียว
อยู่ไหนให้ไม่ไปนอนวะ
ไปกันขี่รถมอเตอร์ไซค์มาพี่น้องรถจักรมา บ่ได้ขี่รถใหญ่มาน้องปิ่นเพิ่นบ่มานำเพิ่นขี้ข้าน เพิ่นว่าอยู่เฮือนสิอยู่เฮือนเพิ่นว่าก็เลยสามแม่ลูกพากันขี่รถจักรซะ รถเขาสิเข้าเมื่อบ้านเขาได้นี่ฮะ
หาทางเขาก่อนพี่น้อง หาทางเขาไปว่าอยู่ไหนฮะไม่ได้หยอดลงมุกเลย
โอ้ยเข้ายากนะเฮ้ย
โอ้การมุกกันดิเด้เดี๋ยวเห็นว่าเต็ม
เห็นอยู่ว่าเข้ายากแต่เถอะ
น่าจะได้เป็นโถงบักใหญ่เลยอยู่ไหนฮะ
อืมเข้ายากระยะนะเฮ้ยพอได้กินอยู่ซ้ำนี่ก็เต็มถุงเลยได้นี่
ขันเพาะใส่เกลือปุ๊บหนาเขาได้อยู่
แม่นแม่น
เออ หันใส่เกลือบูดมาหันไรดู
แม่นไปบัดนี้ปะเฮาก็ได้
ไอ้แพงก็พอหมุนไปใช้กระหมุนไปน้ำโอ้ยดูไป
<laughs> ไอ้แพงไงหมุนนะ
มักหมุนคือกันนะ
<laughs> พ่อปัดไปให้ลูกเข้าป่าน้ำพี่น้องเอ้ย
ไปไปไปหาเอาห่วงไหม
นั่นเด้ แม่นแม่น ไป
เอาให้มันเด้อ
แดดร้ายกลับเป็นวิน
มันเลยมันเลยมา
ฮะ
แดดร้ายกลับเป็นวิน
มันเลยออกมาเลยกะ หาให้มันเลยไรเนี่ย
พอเซ็งเด็ดแป๊บเดียวคราวเดียวหนึ่งน้องปิ่นจะเบิ่ง
ปลา
สีส้มส้มพักขี้เล็กเลยกะซีอันนั้นต้มไว้มื้ออื่นเป็นสีอ้อมพี่น้องมื้อนี้ค่ำเลยมื้อนี้สิเฮ็ดกินแนวอื่นมื้อนี้ฮะ เฮ็ดกินก็กินในตู้อะไรพี่น้องเอ้ย ป้าป้า
ทำยังไงแล้วนะ
แม่นแม่นไปแว่เฮือนนั่นเป้หน้าพอลมไปเอาแถวหน้าพอลมพักอันขี้เล็กนี่ลูกเอ้ยแล้วก็ตึกป้าเที่ยวตึกป้าให้เด้พี่น้อง เด้ ว่าเสี่ยวตึกป้ากับแพงกี้เนี่ยคนตึกป้าเนี่ยพอได้มาออกมาอันนั้นมาเฮ็ดน่าต้มน้ำปลาเด็กกินตอนเช้าลวกผักแล้วก็แล้ว ตะแลงกะสีต้มมันนี่ไว้พี่น้องเอ้ย นี่ตะแลงสมวยกะสิเฮ็ดจุ่มปลาจุ่มลายมือแล้วสิจุ่มซะได้แล้วผักบงกับผักอัน ได้แต่ผักบงกับผักหมนั่นแหละกาดขาวก็เหลือหัวเดียวแต่ในตู้มื้อนั่นน่ะเป็นกินอยู่พี่น้องเอ้ย สิจุ่มกินปลาก็ได้เอ้า นี่กับปลานิลปลานิลน้อยปลานิลน้องพี่น้อง
เดี๋ยวได้เตือนเลยพี่น้องไอ้ผัวป้าทุก ตัดแข้งไป ไปหาหนังไปหาหนังเข้มหดใจแกงหนังเข้มใส่หอยพอ
เฮ้ยเด็ดยอดมาเลยเนาะกับใบมาเลยเนาะต้มเนาะ
อ้าวกะเออหยอดก็ไป อันนี้ก็ป้าเจียวให้
แล้วเอาตู้เย็นแล้วไว้ตึกน้องแพงกี้มือน้องแพงกี้ได้นี่ตึก
แพงกี้เล่นน่ะไปซิดเบ็ดเอาเนี่ย
กับพอลม
แพงกี้ไปซิดเบ็ดเอาจนน้องพอล้มเพื่อนเพื่อนไปแว
ตัวลาย แพงกี้สิบเลยฮะ
กายพอล้มเพื่อนมาแล้วเพื่อนไปแวพอล้มเพื่อนไปซิดเบ็ด
แม่สวนเล่าหน้าเล่าแหละ
เออ แวซิดเบ็ดที่พอล้มเพื่อนอยู่น้อง
ครอบครัว พอดีได้เห็นปลาขี้เล็กพี่น้องของสมวยว่าสิออมขี้เล็กไว้
ไอ้แพงกับเก้งเติบ ไอ้แพงกับเก้งได้ไอ้แพงเนี่ย มาจากมาแล้วเพิ่นสิบปลาอะไรเพิ่นมาจากมาเพิ่นมวนเด้
สีมือ
อ้าว
อันนี้เรื่อง
ติดไฟติดไฟ
ดังไทยเขาได้บัตรนี้นะ
ต้ม หนังเค็มต้มหนังเค็มใส่โอ้ขาดปันนะ
นางในตู้ได้ยังสองเซน นี่ตู้เย็นเลย
หอยทรายจีนใส่อีก
ป้าใส่หอยอีกบ่
เอาใส่หอยใส่หนังแห้งแสบตัว
คอยพันยาใส่กระดูกหมู
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแล้วแล้วแต่พูดมา ใส่กระหมูใส่หนังก็เป็นหยังใส่ไปต้องกันก็ได้
อืมได้หางหอยไงที่ยันนั้น คลิปนี้สมวยกับสิได้ขอลาไปก่อนนะจ้าพี่น้อง
อ่าพี่น้อง
ขอบใจถูกไลค์ถูกคอมเมนต์นะจ้า
โอ้ยเมื่อยเมื่อย หอนหลาย